สวัสดีค่ะ วันนี้พามาที่ Friedhof เมืองบาดโกนันบักนะคะ บาดเกนันบัก ซึ่งเป็น Friedhof หรือหลุมฝังศพ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Grab Grab คือที่หลุมฝังศพนะคะ ของทางญาติทางแม่ของคุณแอนซึ่งตั้งแต่สมัยก่อนพ่อแม่ก่อนลุงป้าเป็น Uropa Uroma แล้วก็ลุง แล้วก็ครอบครัวของลุงที่ฝังอยู่ที่นี่นะคะ ฝังในส่วนอยู่ใน Grab ของตระกูล ทางญาติทางแม่ของคุณแอนใหญ่โตค่ะ Grab นี้ Friedhof ที่นี่ก็มีหลุมฝังศพเยอะมากมายมีบริเวณกว้างเลยนะคะ อากาศหนาวแล้วเราก็จะมาเก็บดอกไม้ที่เราลงไว้ตอนสมัยหน้าร้อนออก เพื่อให้ดู Grab สะอาดนะคะ เดี๋ยวหิมะลงต้นไม้ก็จะไม่เน่าเสียทำให้ไม่สวย เราก็เอาดินมาปรับสถานที่ให้สวย ตอนนี้เราก็เดินมาอีก Grab หนึ่งซึ่งเป็นของพ่อแม่คุณแอน เราก็มาปรับพื้นที่เอาดอกไม้ออก เอาใบไม้ออก แล้วเราก็เอาดินมาลงส่วนต้นที่เห็นเขียว แล้วก็มีเม็ดสีแดงๆนั้น อันนั้นจะทนหิมะได้ จะโดนหิมะโดนแดดได้ เราก็ทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ ตาม Grab ตาม Friedhof ก็จะมีชื่อวันเดือนปีที่เกิดแล้วก็ที่เสียชีวิตไว้ติดไว้ทุก Grab ทุกที่ที่มีหลุมฝังศพอยู่นะคะ เดี๋ยวพอหิมะตกหิมะหมด เริ่มใบไม้ผลิเราก็จะเอาดอกไม้ที่ทนความหนาวเย็นมาลงให้สวยงาม หลังจากนั้นพอหน้าร้อนเราก็จะมาเปลี่ยนดอกไม้ที่สามารถเจริญเติบโตได้ในฤดูร้อนมาเปลี่ยนลงให้สวยงาม เราทำอย่างนี้ทุกปีค่ะ เพื่อให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ไปสู่ภพภูมิที่ดี อยู่ในที่ที่มีความสุขกันทุกท่านนะคะ
Hier mit Zeit ne? Dann musst du auch der Garten so selber achten. Ja, guck du dich da nicht in den Garten guckst, dann Gott immer morgen.
Ja, und der Garten, ich glaube,